สวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านด้วยรายการนะผมแรกก็สวัสดีไปช่องทาง YouTube ด้วยรายการนะฮะสำหรับผลงานเมื่อวานเนี่ยผมก็แสดงความยินดีด้วยรายการนะผมสำหรับหน้าช่องรายการในครอบครัวของเรานะผมก็ยินดีด้วยนะฮะและก็ใครสนใจเนี่ยอยากจะเข้าครอบครัวกันก็สามารถปัดขวาไปนะหรือว่าจะแอดไลน์ไปก็ได้ @tm78 นั่นเองนะผมเจอกันได้ทุกๆวันนะครับผมรายก็วันนี้จัดมาฝาก 2 คู่เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราขยับไปดูสำหรับทางด้านของยูโรฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันหน่อยรายการนะฮะวันนี้จะเป็นรอบคัดเลือกนัดแรกนะสำหรับคู่แรกวันนี้เนี่ยไปอยู่ทางด้านของนี้กันหน่อยเลยกันนะวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเบนฟิก้าเดี๋ยวเราขยับไปดูผลงานกันหน่อยละกันนะผลงานที่มันเคยเจอมาจาก 2 เกมเนี่ยนะผมก็เป็นด้านของเบนฟิก้าที่ทำผลงานได้ทั้ง 2 เกมเลยนะฮะส่วนด้านของนี้เนี่ยโอ้โหยังไม่เคยเอาชนะทางด้านของเบนฟิก้ามาได้สักเกมเลยนะฮะส่วนผลงานทางด้านของนี้เนี่ยผลงานช่วงนี้โอ้โหก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเหมือนกันจากในบ้านของตัวเองจากรวมทุกงานที่ผ่านมาส่วนมากจะเป็นกระชับมิตรยังไม่เคยหลุดเลยจาก 5-6 เกมที่ผ่านมา ส่วนทางด้านของเบนฟิก้าเนี่ยก็นะผมไม่ได้น้อยหน้าเหมือนกันนะจาก5-6เกมที่ผ่านมาเก็บออกเปลี่ยนยังไม่เคยหลุดแพ้ให้ใครเลยส่วนมากจะเป็นในลีกของตัวเองนะผมยังมองว่าวันนี้เบนฟิก้ายังน่าสนใจเหมือนเดิมและก็วันนี้แบกมาก็ถือว่าไม่ได้เกินไปผมมองว่าตูมเดียววันนี้สดชื่นกันไปเต็มๆเนี่ยสำหรับคู่แรกวันนี้ให้มองทางด้านของเบนฟิก้าได้ ส่วนคู่ที่2นะผมเฟเยนูร์ดเนี่ยวันนี้เจอกับทางของเฟเนบันเช่เนี่ยผมสำหรับเฟเยนูร์ดเนี่ยฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันแต่ว่าผลงานที่มันเคยเจอมาในเกมล่าสุดก็เป็นการเสมอกันไปนะฮะส่วนผลงานทางด้านของเฟเนบันเช่นะผมเกมรับช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่จาก 3 เกมที่ผ่านมาก็ถือว่ายังดุดๆรั่วๆอยู่นะเพราะฉะนั้นสำหรับคู่ที่ 2 วันนี้เนี่ยให้มองเป็นทางด้านของเฟเยนูร์ดได้นะผมในบ้านของตัวเองวันนี้บอกเลยว่า 1 ประตูต้องยิงเพื่อได้นะวันนี้ถ้าทำไม่ได้โอ้โหก็ถือว่าอดไปในรอบต่อไปดอกนะฮะสำหรับคู่ที่2วันนี้ให้มองฟรีหนูได้นะฮะและก็สุดท้ายแล้วใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มในการนะก็สามารถแอดไลน์เข้าเลย @tm78 ได้เลยเราเจอกันได้ทุกๆวันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้ก็จะเจอกันใหม่เหมือนเดิมขอบคุณครับผม
Empieza, mueve la cabeza.